สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่องรวม Antibiotic ที่ให้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนจะคุยไปมากกว่านี้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่า คลิปโทษครับ เอกสารที่พูดถึงในคลิปมี ลิงก์ Google Drive ให้โหลดนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้โหลดไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปข้างล่างนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ฟังให้รู้เรื่องแล้วก็โหลดเอกสารไปอ่านได้นะครับ ผมทำเป็นไฟล์ Word ให้ด้วยนะครับผม เนาะไม่ใช่ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นอยากแก้ไขอะไรนี่ก็ตามสะดวกเลยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องครับ Antibiotic ห้าตัวนะครับที่ให้วันละหนึ่งครั้งนะครับ วันละหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเป็นภาษาแพทย์เราก็เรียกว่า โอ ดี dose นะครับ จำไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าไงครับเผื่อจะต้องทีทคนไข้นะครับ อะไรครับ ขอพูดใหม่ครับเผื่อทีทคนไข้ที่ โอ พี ดี นะครับ โดยไม่ต้อง Admit นะครับ เพราะว่าบางโรงพยาบาลเนี่ย Admit ยากเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะพวกโรงเรียนแพทย์ ทั้งหลายนะครับ ที่มีข้อจำกัดเรื่องเตียงนะครับ หรือไม่ก็คือคนไข้เป็นคนไข้ที่ไม่ใช่ญาติเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะถ้าอันนี้พูดตรงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นญาติเจ้าหน้าที่เนี่ย admit ง่ายอยู่แล้วนะครับ เป็นญาติอาจารย์ ลูกอาจารย์อะไรเงี้ยนะครับ หรือเป็นของฝ่ายบริหารอะไรเงี้ยมัน admit ง่ายอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคนไข้แบบ เป็นคนคนทั่วไปเงี้ยครับ admit โรงเรียนแพทย์จะยากนิดนึงนะครับ หรือไม่งั้นก็คือโรงพยาบาลที่เตียงเต็มบ่อยๆนะครับผม เต็มจริงหรือเปล่าไม่รู้ฮะ แต่เขาบอกว่าเตียงเต็มบ่อยก็เชื่อกันอย่างนั้นแล้วกันนะครับ อ่ะก็มีประโยชน์นะครับ จำไว้ก็ดีนะครับ เพราะมีแค่ห้าตัวเองครับที่ให้วันละหนึ่งครั้ง นะครับ ในห้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆก่อนนะครับ น้องๆเอ่อมีสามตัวเนี่ยที่น่าจำเลยนะครับ ผมส่วนอีกสองตัวนี่ ให้รู้ชื่อไว้ก็พอนะ มีสามตัวที่น่าจำนี่หมายถึงว่าน่าจะจำแม่นๆ รวมไปถึงโดสด้วยนะครับผม มามาไล่ทีละตัวนะครับ ก็พูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะสามตัวที่น่าจำก็มี ceftriaxone นะครับ อันนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับอ่ะแต่ท่านน้องนสพคนไหนไม่รู้จักพี่พูดไว้อย่างนี้ตรงนี้เลยแล้วกันครับ ว่าใช้บ่อยมากนะตัวนี้นะ เดี๋ยวน้องเรียนชั้นปีสูงๆขึ้นเดี๋ยวก็รู้ละครับ ตัวที่สองคือ levofloxacin นะครับผม ตัวที่สามคือ ertapenem นะครับ ตัวนี้ไฮโซนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาค่อยๆดูครับ ตัวที่สี่กับตัวที่ห้านี่ ที่ใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ก็ในในฐานะที่มันให้วันละครั้งก็จำไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือ gentamicin นะครับกับ daptomycin เนาะ gentamicin นี่ใช้บ่อยนะครับ ในพวก อะไรล่ะพวก newborn เนาะ neonatal sepsis นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเจอนะฮะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จัดไอเนี่ยกันครับ ตัวบนสุดนะครับ ceftriaxone นะครับ โดสก็โดสอันนี้คือในช่องที่เห็นในตารางนี้นะครับ คือ โดสสำหรับคน คนที่ไตปกตินะครับ ถ้าไตไม่ปกติมันก็ต้องปรับโดสยาตาม creatinine ตัวครับปรับโดสยาตาม จี เอฟ อาร์ อะไรเงี้ยบางยายาบางตัวก็ปรับตาม creatinine clearance อะไรอย่างเงี้ยเอาว่ากันไปนะ แต่ให้รู้นะว่านี่คือโดสสำหรับคนไตปกตินะครับ ceftriaxone ครับก็โดสก็ สอง กรัม ไอ วี โอ ดี นะครับ อันนี้ใช้บ่อยมากๆนะครับที่ อี อาร์ กับ โอ พี ดี โทษโทษครับ ลิ้นพันที่ อี อาร์ กับ โอ พี ดี ใช้กันเยอะนะครับ ตัวต่อมาก็ levofloxacin นะครับก็ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิกรัม ไอ วี โอ ดี เหมือนกัน นะครับ levoflox นี่เออจะพูดอย่างนี้ครับว่ามัน cover อะไรเชื้ออะไรบ้างนี่ขออนุญาตไม่พูดในที่นี้นะครับ น้องคนไหนสนใจลองไปหาเพิ่มเอานะครับ เพราะถ้าว่าพูดอะไรนะ ถ้าถ้าต้องพูดว่ามัน ครับครอบคลุมนะครับ หรือ cover เชื้อตัวไหนบ้างเนี่ย คลิปจะยาวมากเลย นะครับผมโอเคเนาะอ่ะตัวแรก ceftriaxone สองกรัม ไอ วี โอ ดี นะครับ ตัวที่สอง levofloxacin ห้าร้อย ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิกรัม ไอ วี โอ ดี นะครับ ตัวที่สามนี่น่าสนใจนะครับคือ ertapenem นะครับเป็นกลุ่ม carbapenem นะครับ บางคนจะเรียกว่า antibiotic ไฮโซนะครับผม เหตุผลที่ได้ชื่ออย่างนี้ก็ครับหนึ่งมันแพงนะครับผม อันที่สองก็ตามตามนี้เลยอันที่สองคือมันฆ่าเชื้อที่ antibiotic ทั่วไปมันฆ่าไม่ค่อยได้ นะครับ ถ้าเป็นคุณพี่เองนี่พี่ก็ไม่อยากเรียกว่ามันว่าไฮโซในทั้งนั้นหรอกครับ เพราะมันก็เป็นยาชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ertapenem ก็เหมือน ceftriaxone แหละเป็น antibiotic เหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่ว่ามันฆ่าเชื้อบางอย่างได้นะครับ โดยเฉพาะพวกเชื้อดื้อยาอ่ะพี่ยกตัวอย่างให้เลยอย่างเช่น E. coli อี เอส บี แอล อย่างเงี้ยนะครับผมเนาะที่เจอในเรื่องการติดเชื้อพวก complicated ยู ที ไอ อะไรเงี้ยนะครับ ใครงงเรื่อง complicated ยู ที ไอ ก็พี่ก็ทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันนะ เคยสอนไว้แล้วด้วยนะครับ ในคลิปตอนก่อนหน้านี้ไปดูได้นะครับ อันนั้นสรุปเนื้อหามาจาก up to date เลยนะครับ อ่ะเข้าเรื่องครับ ertapenem นะครับมันฆ่าเชื้อที่ antibiotic ทั่วไปฆ่าไม่ค่อยได้โดยเฉพาะพวกเชื้อดื้อยานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกถ้ามันจะราคาแพง นะครับเนาะ ertapenem ก็โดสหนึ่งกรัม ไอ วี โอ ดี นะครับ ertapenem นี่น่าสนใจนะ เพราะว่า อะไรล่ะ คือเคสบางเคสที่ซีเวียเนาะเฮ้ยแต่ อะไรล่ะ admit ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยครับผมก็น่าเก็บไว้พิจารณาเหมือนกันนะครับ ส่วน สอง ตัวต่อมานะครับ gentamicin ก็ ห้าถึงเจ็ด มิลลิกรัม per กิโลนะครับผม daptomycin ก็ หกถึงแปด มิลลิกรัม per กิโล ไอ วี โอ ดี ทั้งคู่ นะครับอ่ะ ก็จบแต่เท่านี้นะครับผมตารางนี้ก็ถ้าให้จำนะครับ ก็ความจริงจำห้าตัวก็ได้ก็ไม่ยากเนาะนะครับ แต่ถ้า น้องบางคนบอกพี่ขอเน้นๆก็ สาม ตัวบนนะครับผมไม่ใช่หวยนะ คือ antibiotic สามตัวแรก ceftriaxone levofloxacin แล้วก็ ertapenem นะครับ ก่อนจากกันนะครับมีคำคมนิดนึงครับ ของอับราฮัมลินคอล์นนะครับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ The best thing about the future is that it comes one day at a time นะครับแปลว่า สิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับอนาคตก็คือมันมาอะไรครับ หนึ่งวันต่อครั้งนะครับก็เห็น Antibiotic มันเป็นโดสวันละครั้งก็เลยเอาคำคมมาให้ดูด้วยนะครับผมอันนี้มีประโยชน์นะครับไม่ได้เอามาเพื่อ เอาไว้พูดให้มันเท่ๆนะ เพราะว่าอนาคตบางคนเป็นโรคกลัวอนาคตมากจนเป็นโรควิตกกังวลนะครับเอาจริงๆอนาคตมันก็มาหาเราแค่อะไรครับ ครั้งละหนึ่งวันเท่านั้นแหละ <laughs> นะครับผมโอเค นะครับก็ส่งท้ายนะครับก็เอกสารที่พูดในคลิปเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Google Drive ไว้ให้ลบนะครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ